สวัสดีครับช่อง Motogame Thai ผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับก็สำหรับคนที่ใช้ระบบดรัมเบรกอยู่เนี่ยไม่มีดิสหลังเนอะก็เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าเปลี่ยนผ้าเบรกยังไงแต่ว่าให้เราลองเช็คก่อนนะครับ เราก็ลองกำเบรกมือว่ายังเบรกอยู่ไหมนะครับก็คือถ้ากำลึกประมาณนี้นะครับแสดงว่าผ้าเบรกเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับอันนี้คือการเช็คเบื้องต้นนะครับแล้วก็ถ้า ผ้าเบรกมัน เบรกไม่อยู่แล้วอ่ะเราก็สามารถปรับตรงมือลิงตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการ หมุนนะครับหมุนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของแต่งก็จะหมุนได้ง่ายแต่ถ้าเป็นของเดิมก็อาจจะหมุนยากนิดนึงนะครับให้หมุนเรื่อยๆนะครับ จนสุด นะครับหรือว่า เราหมุนความพึงพอใจของเรานะครับว่าเช็คลองกำเบรกว่าตั้งระยะยังไงนะครับแต่ผมของของผมคือสุดแล้วก็ ลองกำเบรกดูปุ๊บมันมัน มันมันเริ่มหมดแล้วนะครับก็คือประสุของมันแล้วแสดงว่าผ้าเบรกของเราเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับเราเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับขาตั้งคู่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะคลายน็อตสองตัวตรง ตรงยึดกับสวิงอาร์มนะครับตรงท่อข้างบนกับข้างล่างนะครับ เราจะใช้ประแจทีก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตัวบล็อก แบบผมก็ได้นะครับเราทำการคลายคลายน็อตก่อนนะครับทั้งทั้งบนทั้งล่างก่อนแต่ว่ายังยังไม่ต้องคลายสุดนะครับก็ให้มันคาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคลายตรง คอท่อต่อนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ขาตั้งข้างเอียงไปอีกข้างหนึ่งนะครับโดยพร้อมขาตั้งคู่นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะ คลายน็อต ข้างล่างนะครับก็คือตัวยึดท่อนะครับสองตัวให้คลายก่อนนะครับใช้เบอร์สิบนะครับถ้าใช้ประแจทีก็ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวสั้นนะครับประแจทีตัวเบอร์สิบนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้บล็อกก็ได้นะครับแต่ว่าบล็อกของผมค่อนข้าง ตรงตรงก้ามมันค่อนข้างหนาหน่อยนะครับมันไขยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการคลายก่อนนะครับ ไขน็อตตรงคอท่อเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราขาตั้งคู่ที่เอียงไว้นะครับกลับมาตั้งคู่เหมือนเดิม นะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะ ก็คือเรา คลายน็อต ตรงที่ยึดท่อสองตัวนะครับต่อหน้านี้นะครับเราก็ใช้มือหมุนได้เลยนะครับที่เรา ใช้บล็อกคลายก่อนนะครับแต่ว่าก็คือเราใช้น็อตประคองไปก่อนเพื่อคลายตัวน็อตข้างล่างก่อนนะครับคือตัวคอท่อก่อนนะครับเมื่อคลายน็อตคอท่อเสร็จเราก็ค่อยคลายตรงน็อตตรงยึดท่ออีกทีหนึ่งสองจุดนะครับใช้มือหมุนนะครับ เมื่อคลายน็อตท่อเสร็จนะครับเราก็ประคองท่อไปด้วยนะครับถ้าไม่ประคองเนี่ย ท่อของเราอาจจะตกเป็นรอยบุบก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้มีแผลด้วยนะครับ อ่าถอดท่อก็เราประคองท่อเอาไปไว้ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตรงสวิงอาร์มแต่ว่าตอนนี้มันยังติดซุ้มบังโคลนของเรานะครับเราใส่ซุ้มบังโคลนแต่งนะครับเราก็ใช้ประแจตัว L นะครับไขนะครับ อ่าไขด้านตรงสวิงอาร์มจุดหนึ่งนะครับที่ผมไขอยู่แล้วก็ด้านในอีกจุดหนึ่งตรงโช้คของเรานะครับคลายสองจุดนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ คลายมือลิงนะครับก็คือมือเบรกอ่านะครับวิธีคลายคลายยังไงนะครับเราจะบอกว่าก็คือเอามือจับตรงมือลิงประมาณนี้นะครับที่ผมจับอยู่นะครับ ก็ถ้าไม่จับเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้นะครับเราทำการเอาเนี่ยเอามือดันโดยเป็นเอ่อดันไป ดึงไปทางซ้ายนะครับเหมือนกดอะกดไปทางซ้ายก็คือดันไปข้างในนะครับแล้วทำการหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับย้อนย้อนนะครับย้อนมันจะทำการคลายออกนะครับก็คือคลายเบรก ของเรานะครับเบรกหลังอ่าประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็คลายเรียบร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับก็สปริงก็เก็บไว้ก่อนนะครับเราค่อยทำการใส่ใหม่ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับคลายมือลิง ต่อไปนะครับเราจะทำการคลายน็อตตัวยึดตรงสวิงอาร์มจุดตรงล้อก่อนนะครับแล้วเราค่อยคลายตรงจุดอื่นนะครับอย่างแรกนะครับเราทำการเอาน็อตใส่ไปก่อนนะครับน็อตใกล้เคียงกับจุดจุดยึดท่อนะครับข้างบนนะครับก็เราทำการใส่พอดีนะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ลึกมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องแน่นมากใส่แบบถ้ามันมีช่องว่างใส่กับ กันก้านของตัวบล็อกของเรานะครับเราจะใช้บล็อกตัวยี่สิบสี่นะครับ เราจะไม่ใช้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับเราจะใช้มือ manual ด้วยตัวเองนะครับ เห็นไหมครับเราใช้เบอร์ยี่สิบสี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ไปเลยตัวบล็อกของเรา ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ท่าไหนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับเราใส่ท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันชนก้านนะครับก้านน็อตของเรานะครับข้างบนเห็นไหมมันก็จะดันนะครับแต่ถ้าหมุนล้อลงเนี่ยน็อตจะไม่คลายออกนะครับเห็นปะมันจะหมุนตามตามเขาเรียกว่าตัวตามบล็อกของเรานะครับแต่ถ้าเราดันกระแทกนะครับคือดันลงก่อนแล้วค่อยดันกระแทกขึ้นกระแทกขึ้นกระแทกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับนี่กระแทกกระแทกกระแทกอย่างเงี้ยลงขึ้นลงขึ้น กระแทกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วล้อของเรานะครับตรงจุดยึดล้อก็จะคลายออกมานะครับประมาณนี้ อ่า ก็ ทำเรื่อยๆนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ว่าวิธีการกระแทกเนี่ยให้ให้มือเราประคองหน่อยหนึ่งนะครับไม่นั้นเดี๋ยวอาจจะหลุดกระแทกใส่หน้าเราก็ได้นะเออ นะครับเราต้องใช้มือประคอง เอ่อตัวบล็อกของเราด้วยนะครับ กันหลุด หลังจากนั้นเราก็คลายน็อตออกมานะครับนี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคลายสวิงอาร์มตรงจุด ตรงนี้นะครับข้างบนข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ คลายออกมานะครับ เอาสวิงอาร์มออกเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาบูชรองล้อออกนะครับ จะทำความสะอาดหรือไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่คนนะครับก็ผมจะทำความสะอาดนิดนึงนะครับอย่างน้อยก็ จะได้ลบ คราบสิ่งสกปรกออกไปนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาล้อออกนะครับ มันจะติดซุ้มล้อของเรานะครับซุ้มล้อบางคนแต่งนะครับเราค่อยๆเอาออกเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะเอาออกได้ง่ายนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาล้อไปเก็บนะครับ อืม หลังจากเอาล้อออกเรียบร้อยนะครับเราทำการแกะผ้าเบรกนะครับ แกะผ้าเบรกคือเราทำการ พับลงนะครับเนี่ยครับพับลงประมาณนี้นะครับแล้วค่อยๆดึงนะครับค่อยๆง้างดึงนะครับ ดึงออกมาประมาณนี้นะครับโอ้ รถของเรานะครับมีสนิมด้วยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นี่ตรงนี้นะครับเราทำการใช้สกอตไบรท์ขัดก็ได้นะครับหรือว่ากระดาษทรายที่ไม่หยาบมากนะครับทำการขัดออกนะครับ ต่อไปนะครับทำความสะอาดนะครับก็คือตรงซอกนะครับซอกสิ่งสกปรกนะครับตรงผ้าเบรกของเรานะครับข้างในนะครับเราจะใช้ผ้าเช็ดหรือไม้แปรงสีฟันนะครับทำการขัดนะครับ ก็เช็ดเรื่อยๆนะครับ ทำความสะอาดตามซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดดูว่ามันจะสะอาดได้แค่ไหนนะครับ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรง ช่องผ้าเบรกนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดตรงล้อแม็กภายในตรงช่องใส่ผ้าเบรกนะครับ ก็คือเราจะทำการใช้แปรงสีฟันขัดนะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ถ้าใช้แปรงสีฟันขัดอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่กินพื้นผิวล้อแม็กนะครับ หรือว่าใช้กระดาษทรายขัดก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรใช้ผิวหยาบมาก ให้พื้นผิวหยาบนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรขัดมากเกินไปนะครับ ไม่นั้น พื้นผิวล้อแม็กของเราอาจจะกินเนื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้สกอตไบรท์ น่าจะอ่อนสุดแล้วนะครับ ใช้สกอตไบรท์ขัดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอ่อนสุดจริงๆแปรงสีฟัน แต่ว่า พื้นผิวล้อแม็กของเรามันอาจจะเละไป อยากให้มันมีการหยาบนิดนึงก็แนะนำว่าใช้สกอตไบรท์ขัดก็ได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่คนขัดนะครับว่าจะขัดแบบไหนก็ได้ครับ แต่ผมก็อาจจะใช้ ไม่กินพื้นผิวมากนะครับ ใช้สกอตไบรท์ดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะครับ อ่า เราจะได้รู้ว่า มันมันสะอาดมากไหมนะครับ ก็คือใช้แปรงสีฟันลองลองทำความสะอาดดู แล้วก็เช็ดซอกล้อดูนะครับว่ามันสะอาดขึ้นไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวเช็ดให้เสร็จก่อนนะครับ ก็สะอาดขึ้นนะ แต่ว่าผมจะเอาสกอตไบรท์ขัดเพิ่มนะครับ ก็คือสกอตไบรท์ไม่ได้ถือว่า กินเนื้อมากนะครับ เราก็ขัดลบผิวพื้นผิวตรงคราบเกาะของสนิมนิดนึงนะครับคราบต่างๆ ให้มันหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดล้อก่อนนะครับ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สะอาดประมาณนี้พอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการใส่ผ้าเบรกหลังนะครับ เราก็เบิกจากศูนย์มาหรือว่าจะสั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้ดูรหัสตรงรุ่นของเรานะครับ ก็สำหรับคนที่ใส่คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะใส่รหัส ตัวนี้นะครับ อ่ารหัสประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นคลิกของยี่สิบห้าผมไม่แน่ใจว่าจะใส่ด้วยกันได้ไหม ผมว่าอาจจะใส่ได้นะ เพราะว่ามาเป็นทรงเดียวกันน่ะ อาจจะใส่ได้นะครับ ใน body เดียวกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น พี ซี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยให้เบิกตรงรุ่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เบิกตรงรุ่นดีกว่านะครับ หรือว่าสั่งใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยถึงสามร้อยประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราทำการใส่ผ้าเบรกหลังนะครับ ก็อาจจะใส่ ไม่น่ายากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับ อาจจะต้องใช้ ในการใส่นิดนึงนะครับ อ่า ใช้หลักการใส่นิดนึงประมาณนี้นะครับ เราก็ปิดเทียบผ้าเบรกก่อนนะครับ อ๋อมันแตกต่างกัน ก็ไม่เยอะนะ ผมก็ ดูนะครับว่าผ้าเบรกเก่าผ้าเบรกใหม่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับความแตกต่างนะครับ เนื้อ เนื้อใหม่ก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนนะครับ อ่า ถือว่าลดเยอะนะเนื้อเก่า นะครับแต่ว่ามันเหลือไงเพราะว่ามันเหลือเหลือคือมันใกล้หมดแล้วอะนะครับเนี่ยครับเปรียบเทียบเนื้อผ้าเบรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการใส่เลยนะครับเราทำการง้างนิดนึงนะครับ ง้างผ้าเบรกนะครับอ่างอนิดนึงแล้วก็ง้างนะครับเราจะใช้มือเนี่ยแหละ นะครับง้างใส่นะครับอ่าใส่ข้างบนก่อนนะครับโอ้สปริงหลุดนะครับ เราทำการใส่ใหม่ก็ได้นะครับถ้าสปริงหลุดประมาณนี้นะครับเราก็เอาออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการใส่มาอีกครั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมได้ใส่สปริงที่หลุดนะครับก็ใส่ใหม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งรอบที่สองนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะคือเรื่องช่างเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็ทำด้วยมือตัวเองก็ทำเท่าที่ทำได้นะผมก็ไม่ได้ฝีมือช่างหลักการอะไรก็ ผมจะทำเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่าเออเราก็ทำเองเป็นเหมือนกันนะเราก็ทำเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ เราก็ใส่ได้แล้วประมาณนี้นะครับง้างสปริงนิดนึงนะครับเราก็ใส่ นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราทำการใส่ล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย แกะยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับเนี่ยครับ ทำความสะอาดนิดนึงหน่อยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราทำการใส่ล้อแม็กเหมือนเดิม เมื่อใส่ล้อแม็กเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น็อตตรงยึดซุ้มบังโคลนนะครับใส่สองตัวเหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็ใส่ ยึดจุดตรง ตรงตรงสวิงอาร์มเห็นไหมครับตรงหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ตรงข้างบนด้วยนะครับเห็นไหม นะครับเราก็ใส่สองตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะกลับมาใส่เหมือนเดิมแล้วถอดยังไงก็ใส่กลับใส่เหมือนเดิมอย่างนั้นนะครับ เมื่อใส่ซุ้มบังโคลนเสร็จเรียบร้อยครับยึดน็อตหลังจากนั้นก็ใส่บูท นะครับใส่บูทเสร็จรองล้อเสร็จก็ใส่สวิงอาร์มต่อแล้วก็ยึดน็อตสองตัวนะครับแล้วก็ค่อยยึดน็อตตรงล้อนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับวิธีไขน็อตให้แน่นตรงล้อของเรานะครับ เราก็ทำการ เอาน็อต ที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาใส่ตรงช่องข้างบนนะครับหลังจากนั้นนะครับ ใช้ตัวบล็อกของเรานะครับ เราจะใช้ก้านยาวไม่ได้นะครับ เห็นไหม ก้านยาวไม่ได้นะครับเราต้องใช้ก้านสั้นนะครับก้านสั้นนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อให้โดน ตัวน็อตของเรานะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราไขลงนะครับ เราทำการ หมุนนะครับ กระแทก กลับนะครับเนี่ยกระแทกกลับเมื่อกี้เรากระแทกไปนะครับถ้ากระแทกหมุนหมุนขึ้นเนี่ย คลายน็อตออกนะครับแต่ถ้าไขแน่นกระแทกเข้านะครับเนี่ยป่ะ นะครับ กระแทกเข้าแล้วนะครับกระแทกเรื่อยๆนะครับกระแทก กระแทกจนกว่าให้น็อตแน่นนะครับ อ่ากระแทกแรงๆเลยนะครับ ตึงนะครับ ตึง ตึงนะครับ กระแทกแรงๆเลยนะครับ ทำการไขแน่นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะแน่นไปเองนะครับ เนี่ยครับ แต่เราต้องใช้มือประคองด้วยนะ แล้วก็นิ้วมือของเราอย่าไปโดนตรงน็อตนะครับ ให้เราประคองบล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับ กระแทกไปเรื่อยๆ เมื่อกระแทกเสร็จนะครับ แค่นี้ก็ น็อตแน่นแล้วนะครับ อ่า น็อตยึดล้อตรงจุดสวิงอาร์มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตรงมือลิงนะครับ มาใส่มือลิงนะครับ ก็เราจะประกอบเหมือนเดิม ก็คือเราทำสปริงหลุดนะครับ ด้านบน เราก็กลับใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ตรงเขี้ยว แล้วก็ยัดร่องนะครับ จะมีร่องใส่อยู่นะครับ เมื่อยัดลงแล้วนะครับ ก็จะเข้าพอดีของมันนะครับ สปริงตัวเล็ก หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่สปริงตัวใหญ่ต่อนะครับ ทำความสะอาดนิดนึง อ่า เราก็ใส่ตัว ตัวรองไว้นะครับ รอง รองสปริงไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ตัวสปริงใหญ่นะครับ ให้ใส่ตรง หัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ หัวสปริงนะครับ แล้วก็ตรงปลายมานะครับ เป็นหัวเล็กนะครับ แล้วเราก็จับใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่ตัวปรับสปริง ก็คือตัวปรับผ้าเบรกนะครับ อ่า ดังนั้นเราก็หมุนไปนะครับว่า ความพึงพอใจเราต้องการเบรก แบบไหนนะครับ จะเอาเบรกหนึบเบรกตื้นหรือเบรก เอาแบบไหนนะครับ เราก็ปรับเอาประมาณนี้นะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ก็คือหมุนเข้าไป แต่ถ้าหมุนย้อนเข็มนาฬิกาเราก็ คลายออกนะครับ เราก็ลองกำเบรกดูนะครับ ว่า มันกำ มันกำตื้นไหมหรือว่ากำลึกไหมนะครับ พอดีมือกับเราหรือเปล่า อันนี้รู้สึกว่ามันตื้นไปนะครับ เราก็คลายนะครับ หมุนนะครับ หมุนไป เอาที่เรา ถนัดมือนะครับ ว่า เรากำเบรก ของเราเนี่ยความรู้สึกว่าระยะไหนนะครับ แล้วเราก็ลองหมุนล้อดูนะครับ อ่า ว่าล้อฝืดไหมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่มือลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ ท่อกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราแกะท่อก็เอียงประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ท่อเหมือนเดิม แล้วก็เอียงขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็ใช้ขาตั้งข้างเอียงอีกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะใส่ท่อได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็หยิบท่อมานะครับ อ่า เนี่ยครับ ตอนใส่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าปลายท่อเนี่ย มันจะหนักนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้อง ใส่ให้ตรงร่องก่อนนะครับ เมื่อเราใส่ตรงคอท่อให้มันลง ตรงเกลียวของมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องยึดน็อตนะครับ เราจะยึดน็อตตรงปลายท่อก่อนนะครับ คือ ยึดแบบว่าชั่วคราวนะครับ เราก็จะใช้น็อตประคองไว้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งถือ แบกให้เมื่อยนะครับ ปลายท่อนะครับ เราก็ใส่น็อตไปเลยนะครับ อ่า หนึ่งตัวแล้วนะครับ จริงๆก็ใส่ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะใส่สองตัวนะครับ กันกันพลาดไว้นะครับ มันจะได้ใส่ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปใส่น็อตหมวก น็อตหมวกตรง คอท่อนะครับ อ่า เราก็ใส่ไปเลยนะครับ มันก็จะใส่ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับ การใส่ท่อก็จะ ยากกว่าถอดนะ ถ้าถอดนะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ยึดน็อตท่อให้มันครบก่อนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเทสหมุนล้อดูนะครับว่าฝืดไหมอ่า อันนี้ไม่ฝืดแล้วนะครับ ก็ผมตั้งระยะ ผ้าเบรกหลังเรียบร้อยนะครับ ในการเบรกก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนผ้าเบรกหลังเรียบร้อยก็คือสำหรับรถที่รถที่มีดรัมเบรกข้างหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมทำไปก็เป็นขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่ยากและไม่ง่ายนะครับทำเรื่อยๆนะครับ ด้วยใช้มือมือของเราตัวเองนะครับ ก็คือใช้ตัวบล็อกไขนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเปลี่ยนผ้าเบรกงบประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ